พยาคุดสัจจะมหาราชพระยาคุดผู้ทรงฤทธิ์หนึ่งใน9พระยาคุดศักดิ์สิทธิ์มีนามว่าองค์พยาคุดสัจจะมหาราชมีร่างกายเป็นทับทิมมีหน้าที่คุ้มครองโลกไม่ให้อุกบาตตกมายังโลกมนุษย์และจะบำเพ็ญเพียรไปอีก2 5 0 0ถึง5,000ปีเพื่อไม่ให้น้ำท่วมโลกและแผ่นดินยุบป็นเทศที่กันไฟใครที่ได้บูชาจะมีบุญวาสนาและมีสมาธิดีสัจจะมหาราช หมายถึงเจ้าแผ่นดินผู้ยิ่งใหญ่ถึงพร้อมด้วยทศพิษราชธรรมความเปลืองปราดสามารถผู้มีสัจจะวาจาสิทธิองค์พยาครุฑสัจจะมหาราจจึงถูกใช้เป็นสัญลักษณ์คูดพาตราประทับชั้นสูงแทนพระเจ้าแผ่นดินเป็นตราสัญลักษณ์แห่งพลังอำนาจทุกด้านการอธิษฐานขอพรใดๆท่านจะได้แบบสุดๆเหรียญพยาครุฑท้าเวสุวรรณพัดยศคู่บารมี รุ่นสุดท้ายที่ท่านหลวงพ่อพัดปลุกเสกไว้ให้เป็นตำนานและยังได้รับการปลุกเสกจากหลวงปู่ศิลาสิริจันโทหลวงพ่อประสูตรวัดในเตาพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสแสวงรวมถึงพระเกจิคณาจารย์จากทั่วประเทศอีก100รูปโดยในการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้ได้นําเนื้ออัปกา้าอาบซาตินลงยาราชาวดีพยาคุดลงยาราชาวดีเท้าวเวสวน โดยขนานนามว่าพญาครุฑสัจจะมหาราชจำนวนจัดสร้างเพียง499เหรียญเท่านั้นและจะมีพญาครุฑองค์ไหนที่ได้ถูกอัญเชิญมาลงยาในเหรียญรอติดตามครับ